บัดดาน้ำปลอนละวอนดาวเออ
เออ
โอ้โหทำชอบกันน้ำปูห้าเราน้องป่าเคยชอบ ภาษางอมเจ้าพันเยอะมือเจ้า
นี่ขึ้นไปข้างบนเป็นที่ดินของพ่อหมดเลย
ใจกับบักตูเขาอะไร
ทั้งหมดที่พ่อทำเอง ไม่จ้างคนด้วย
ถูกเลยปู
ร้านกินมอกในไร
บอกบักตูแปรๆเอา
บักตึงก็ได้ออกมาเจอ
ไม่เคยได้
อ๋อ หมกแดง ร้านเก็บไปปวเปล่า ปลาเชีย นี่คือคุณพ่อ
nhà nào quay nhà nào kể cột mà nhà phá chả cậu bò.
เออ
Lại được sao thì có hỏi cặp lòng. Ơi nhà nom bị cò sẽ
น้ำเหรอ
nom pran ấy chứ.
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
เจ๊
อ๋อ
Ơi
น่าอุเลยนะ เออจะอุเลยเลยตอนเตยเนี่ยกันกว่านี่
เล็ก นี่ที่ดินของพ่อหมดเลยขึ้นไปข้างบนป่านู่น เป็นที่ดินของพ่อหมด
ปะสลาด
ที่ดินพ่อทั้งหมดประมาณ100ไร่ ขึ้นไปบนป่านู่น สุดๆป่านู่นเลย บนภูเขา สอดมาลายน้ำลังแก้มันน้ำชอดอย่าปะ ไออนาถมาไม้ เต่าในเราก็
จำปากวยเกลงเชย
สับปะรดที่นี่ ลูกใหญ่มาก ใหญ่
nhà lọt nào là bộ bảo kìa.
อ๋อต่อเชียวเลยเฟ่ เออ ป้อนน้ำเหรอปะ ต้นมะนาว ปราดไหนมาเผยเหรอปะ อ๋อ โตគេក៏ក្លាយជាប្រាជ្ញ ញ៉ាំណាចូល อ๋อ ក្លូចប្រាដៅទៅជាខ
โอ้ พร้อมอาสานำ
เดินเท้าจากบ้านตั้งแต่ 6 โมงครึ่ง ตอนนี้ก็ 8 โมงครึ่ง จะ 9 โมงแล้ว เพิ่งมาถึงบะ เพิ่งมาถึง <laughs> เดงเซมะนาวกลาเชียหรือบ่ เด้อเฮีย นี่ที่ไร่ก็ปลูกต้นกล้วย ต้นหมาก แล้วก็มะม่วงหิมพานต์ ขนุนเยอะแยะ มีสับปะรดด้วย นี่พ่อบอกว่าสุกแล้ว ลูกนี้กินได้ นี่ ปลูกหลายๆ อย่าง นี่ถึงแล้ว ขนุนเต็มต้นเลย ตากัวเตย นี่อยู่กันแบบนี้เลย สบายๆ มะนาวเหรอปะ นี่ขนุน เต็มต้น